แม่นอาชีพให้ เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ได้มาทางไกลให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็อยากมาเบิ่งสถานที่หม้องเราสร้าง
ครับ
ค่ะเพิ่นได้โชคได้หมานเพิ่นอยากมาร่วมบุญนำคือวันที่สิบสี่เนาะค่ะ
ครับผม
วันที่สิบสี่ก็มีแห่ต้นเงินแห่กลองยาวช่วงเช้าแล้วก็ไปสิเฮ็ดโรงทานก็บอกไว้เนาะค่ะแจ้งมาทางทีมงานเราก็ได้เนาะค่ะสิได้จัดสถานที่ให้ยามกลางเว็นเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนกลางคืนสิมีมหรสพพบงานพอแม่ครูไปบ้าไปบนไว้นะคะได้อ้ายอ้ายหำค่ะ
ครับผม
หำเฉลิมพลมาลาคำ
หรือว่า เอฟ ซี สิเป็นโรงทานเฮ็ดกับข้าวให้หมอลำก็ได้ครับก็สิง่ายครับมันว่าเออครับผม
แม่น ค่ะ ให้ว่าแม่ครูสั่งแล้วเฮ็ดกับข้าวให้หมอลำแม่มื้อแลง
โอ้ สั่งแล้วบ่ครับ
ค่ะค่ะก็มีเฉลิมพลมาลาคำสาธิตทองจันทร์ลุงโลดเพชรธงชัยนะคะทีมงานแม่ครูคือเก่านะคะไอ้ต่อยซอยจุความคือวิไลสากลเพชรลุงเรียงนะคะให้ว่าก็ เอฟ ซี เพิ่นได้สู้ได้มานเพิ่นอยากร่วมบุญนำเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะถือว่าเฮาเฮ็ดจากจิตจากใจบ่ได้เรี่ยไรเนาะค่ะเนาะค่ะคือจังพวงมาลัยเพิ่นก็ฝากถวายทั้งป่วยท่านไปเฮียนำกันเนาะค่ะแล้วก็วันที่เก้าวันที่เก้าที่วัดป่าสาสนุบลวรารามสิไปวางศิลาฤกษ์สร้างพญานาคแล้วก็สิเฮียต้นเงินนำเนาะค่ะผู้ใดอยากไปร่วมก็ได้ค่ะสำหรับวัดอื่นๆบ่ทันได้แจ้งนะคะ
ครับผม
ก็สิได้ไปอีกอยู่หนองสองห้องแต่ว่าหามื้อก่อนค่ะมื้อใดแม่ครูว่าง
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็แฮงบ่ค่อยสบายไอคอๆแคกๆเนาะค่ะก็ถือว่ามื้อนี้ดีขึ้นได้บ่นี่
ครับ
มื้อวานนี่โอ๊ยมื้อวานมันแขกมากอะเว้าบ่ได้
ปู่ก็สิเซาไอแล้วเนาะ
เออให้ปู่เซาไอเด้อปู่เด้อ
มือ หมู่ก็สิเซามือก็สิเซาคันแล้ว
เออมื้อเช้าคันเออแม่นค่ะเอออันนี้อันมื้อปู่เซาคันแล้วเนี่ยอันนี้ของ
เออ ครับผม
คุณค่ะสุดท้ายนะคะเพิ่นถวายค่ะถวายปู่สองบาทนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็แม่เตียงหนึ่งบาท
ครับผม
ค่ะเพิ่นถวายอันแหวนให้ปู่นะคะมื้อวานนี่ก็
ครับ ครับ
นี่ล่ะอันนี้ของคุณศาสตร์ท้าย
อันนี้คุณสาธุ
คุณศาสตร์สุดท้าย
สาธุไทยครับผมนะ
วงมือวงนิ้ว
ครับ
เราสี่ขึ้นมานิ้วสี่หนึ่งนะ
ครับ
หกสี่นะคะ
ครับผมนะ
หกสี่
วงวงนี่หกสี่
ค่ะหกสี่ค่ะแต่ว่าหกสามหกสี่นี่ล่ะเพิ่นว่าหกสี่นี่ล่ะ
ครับผม ครับผม
บัดนี้ก็เพิ่นเลยว่าปู่เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นนั่นบ่มีอันใส่เดี๋ยวสิจัดให้ว่าซั่นคุณศาสตร์สุดท้ายค่ะเพิ่นก็เลยถวายมาผ่านมาทางยิ้ม
ครับ ครับ
ค่ะสาธุขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อพร้อมกับแม่เตียงนะคะแม่เตียงเพิ่นก็
สาธุสาธุ ไปพ่อไปพ่อกัน
ไปพ้อกันบัด ไปพ้อกันนะบ่ยอมแพ้คือกัน
ไปยอมแยกันครับ
แม่เตียงจัดให้ปู่อยู่วงนึง
เออหนึ่งบาทนะครับนี่เนาะ
ค่ะของแม่เตียงค่ะขอบคุณแม่เตียงหลายๆเด้อค่ะสาธุได้บุญนำกันนะคะ
ครับ ครับผม ครับ
ปู่เราก็หาแนวเว้าของเรานั่นล่ะ
แต่ว่ากาพินิหารนี่แม่ครูเพราะว่าเอ้ายิ้มไปเบิ่งทายเบิ่งให้อันคุณสาธุทายเบิ่งกันบ่ถ่ายรูปแบบ
ค่ะ อืม
อันครูต้องแบบนี้บัดอันแม่ครูย่างไปก่อนไปไปเรียกไปเรียกกันแล้ววงนี้วงเดียวกัน
เออ แต่ก่อนนั้นยิ้มไปเบิ่งก่อนให้แล้ว
เบิ่งก่อนแล้วครับถ่ายรูปไปไปก่อนแล้ว
อืม เปลี่ยนแล้วได้เลยเป็นได้วงที่เพิ่นเพิ่นหาไว้ให้เลย
ครับผม
อืมพอดีพร้อมเด้
ครับพอดีพร้อมเนาะ
พอดี พอดี พอดีนี่พอดีอีหลีเนี่ยบ่ดูรูดบ่หยัง
ครับ เพราะว่าสิไล่ธรรมดาก็จะราคาถูกลงมานี่ราคาเนี่ยมันก็ราคายับขึ้นนะนะเอาเอาต้องละเออก็เลยราคายับขึ้นให้ปู่นะ
เออ แม่นราคามันแพงขึ้นเยอะอืม นะผู้ผู้ลางคนเพิ่นก็ว่าปู่ทำงานหนักเพื่อลูกหลานจังซี้นะ
ครับ
ได้ยินเสียงปู่เว้าแล้วบัดนี้ก็ลิโตนปู่แล้วก็แบบว่าจั่งใดเป็นอยากให้จังซี้นะค่ะ
ครับ
แต่ก็บ่แม่นการเรี่ยไรคือเพิ่นเพิ่นให้ด้วยใจนะยิ้มเนาะ
เพิ่นให้ด้วยใจครับ
เพิ่นโทรมาเองนะคะเพิ่นโทรมาเองเพิ่นอยากถวายปู่ด้วยจิตด้วยใจนี่ล่ะค่ะคือการเฮ็ดบุญเนาะค่ะก็ด้วยใจ
ครับ ครับ
ผู้ใดเพิ่นอยากคิดอยากสร้างเพิ่นก็เพิ่นก็อยากร่วมนำจังซี้ค่ะผู้ละเล็กละน้อยก็ได้คือกันเนาะค่ะเนาะคือเราบ่ได้เรี่ยไรเรี่ยไรผู้ใดสำหรับงานนี่คิดว่าสิหลายอยู่แม่ครูว่าก่อนวันที่เก้าก็อาจจะมี
ครับผม
แต่ว่ามื้อวันที่สิบสี่งานใหญ่แห่นะคะเพราะว่ากลองยาวมีกลองยาวพร้อมมีนางรำพร้อมมีแห่ต้นเงินร่วมสร้างมหาเจดีย์เนาะค่ะไปร่วมได้เด้อค่ะเด้อผู้ใดสิไปอ่าบัดนี้ก็มาฟังเสียงปู่นะคะ
ครับ ครับ
เอออันนี้ให้ปู่ไปซื้อเอา
เอาจักหน่อยก็ได้เอานะเอานี้แกง
สาธุสาธุสาธุ
ดีๆ มันเป็นสีแดง สมุดนี้
เจดีย์
อืม
เออนิมนต์ปู่ตามาแล้วอืมปู่ตาผู้รูปหล่อมาอีกแล้วบอกเสียเออเอ้ยสงสัยงวดนี้นะปู่ตาหลอกกว่าเพื่อน
รอครับปู
ไม่บักบักเสียเออไปตัดผมใหม่ก็ได้ ชูปู่ตาไม่ได้อืมอย่าฝันไม่ได้คะแนนถ้าปู่ตาคะแนนเต็มร้อยบักเสียเออได้แค่สิบเจ็ดยืมสิบเจ็ดอืม
ครับปู
แต่ว่าปู่ตาคะแนนเต็มร้อยให้ไปเลยเก้าสิบเจ็ดคุณน่ะ
เก้าสิบเจ็ด
อืม ความรอเด้ออืม
ครับปู
บักแค่เอกมันลดหน่อยถอยลงเลยเรียกความรอมันเลยมันเริ่มรุ่งพุ่งเริ่ม
ครับ
มันโดบดูเริ่มพอเห็นก็ยังมือแรกมันโดบเรื่อย
ครับ
เออมันแก่แล้วเนี่ยโดบไปมันโดบเรื่องอืมมันเปิดกระสันแต่สำหรับผู้ตารอขึ้นหนามาเริ่ม
ครับปู
รอขึ้นไปข้างหน้าเริ่ม
ครับ
โอ้ผู้ใดก็ฉันเขินเงินน้อยอีพอเอ้ยจะมาสอนอีพอภาคคนเทศบุญว่าท่านว่าเนาะ
ปูรอขึ้นไปข้างหน้า
เออนี่มนต์เราเรื่องเรื่องเนี่ยอืมอยากว่าอะไรนะ
ครับปู
อืม เออนี่มนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวเลยคือเก่าเก่าเก็ดปู่ตาฉายาเก่าเก่าเก็ดเนาะใจเบาน้ำเลยลืม
ครับ
ลูกหลานดีใจ
ครับปู่
คือปู่ตาได้พาลูกหลานได้คือได้สร้างร่วมบุญร่วมกุศลคันบ่มือปู่ตาปู่คือพระขาวเออลูกหลานคงบ่มือวันนี้ว่าฉันไม่คู่กับว่าคือกันเริ่ม
ครับ
ไม่คู่น่ะ เออน้องมกน้องใจ ไม่คู่จะอ่อนไหนว่าฉัน เออว่าอีพอเอออีพอขึ้นมาเฮ็ดได้อีพอจังแม่นเป็นจังบุญจังคุณหลายเด้อผู้ขันทุกข์ยากไร เขาบ่มือสือกอกหมอเฮือนก็ถือบ่มือรูบ้านก็ถือถือยึดรถก็ถือบ่มือคือน้ำมันเติมก็บ่มือจังซี่ล่ะเยี่ยม
ครับ
ได้อีพอมาอีพอปูตาอีพอปูชื่อผาขาว ได้มาให้ลูกหลานได้สักการะกราบไหว้เมื่อคู่น้อมมกน้อมใจรุ่งแม่หยังอีกผู้ใดเป็นหยังอีกผู้ใดมาห้องมาโห่อยู่นี่ มันออกไปแล้วว่าหนาจะห้องไม่บ่เสียอีกโอ้ยยังถือว่าห้องอยู่ นี่แหละขึ้นแขกเรื่อง
ครับ
คนที่ดังเนี่ยก็มือจะขึ้นมาแขก คนที่ตั้งใจว่างอยู่ พูดน่ะเริ่มเสียงจะมาเริ่มเริ่มเริ่มจะห้องได้แล้วเด้อ
ครับปู่ ครับ
นี่แหละ แม่คู่คือจากงบจากใจ บารมีหรือว่าความเชื่อหรือว่าการกระทำเรื่อง อีหยังก็ตามเพิ่นวัดอยู่ที่การกระทำลองผิดแล้วก็ลองถูกเนาะ
ครับ
ชัวสิได้ ชัวสิได้บาดได้มือมือมาได้เรื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะลูกนะเพราะฉะนั้นเขาเคยสะสมสร้างบุญมาจะชาติปางก่อน จนมาพบผู้มือ จนมาปัจจุบันชาตินี้อย่าคิดว่าเจ้าของเกิดแล้วไม่ตายตายแล้วไม่เกิดอย่าคิดว่าตัวเองจะประเสริฐกว่าใคร เพราะว่าคนเราเกิดมาเวียนว่ายตายเกิดทุกคนผู้ใดเคยเฮ็ดดี ทำความดีความงามแต่ชาติปางก่อนเกิดมาชาตินี้จะบ่อึดอยู่อึดกินคนนั้นชื่อไม่เคยทำบุญเออสร้างแต่กรรมแต่เวทสร้างแต่บาปเกิดมาชาตินี้ก็เป็นคำพระเวสสือคือเก่าเรื่อง
ครับ
เออบอกว่าได้ใส่บ่ฟังขานั่นฟันแท่งก็คือแล้วออกข่าวอยู่นะบ่เห็นสิเอามือปาดข้อกันจวด เอามือมาแท่งกันบุย คือเมื่อมันจะเฮ็ดดีเนาะเรื่อง เคยไปเคยมาเมื่อจะผัวเมื่อก็ขากันเคยหักเคยชอบเคยรับเคยนอนน้ำกันยืมเคยทุกข์เคยยากมาก
ครับ อืม
เฮียนกับว่าให้ตายได้กับว่าให้ตองน้ำหักกันนะยืม
ครับปู่
วันน้ำช่างกันยืมจับมือมา จับหัวเมื่อมาบาด หวย ดูดูเรื่อง บาดอยู่ผู้ยิ่งเรียกว่า หักหัวปานแตงแข้งหัวปานตายได้เรื่อง
ครับปู่
งามเมาเรามาโคตรพ่อโคตรแม่มึงเป็นผัวเบาด้วยเมื่อจ้าเป็นมือได้เรื่อง กูหักมึงปานแตงเนาะกูแพ้มึงปานตายรูปโพดมันบาดเดียวเรื่อง เฉียบยุบบุญ เข้าไปเรื่องเรียบร้อย เช็ดบักกล่องดอกนี่แหละ คือคนเท่านะ จิตใจเรื่อง เป็นหยังเพื่อจังให้ฝึกจิตฝึกใจ เป็นหยังเพื่อจังให้ลูกหลานนั่งสมาธิ เออให้รู้จักผิดชอบชั่วดีให้ใช้สติและปัญญาก่อนจะคิดอะไรก่อนจะตัดสินใจอะไรเออเป็นคติคำสอนใจลูกหลานผู้เกิดวัยไงรุ่นเออพ่อกับพ่อได้มือมือข้าอาคมหยังดอกเยี่ยม
ครับ
บ่ได้มืออื้อหยังดอกมือจะคว่ำเบานี่ละ
มีแต่วาจาศักดิ์สิทธิ์ซื่อๆปู่
เออผู้ใดอยากปฏิบัติกับปฏิบัติผู้ใดบ่อยากเคยกับบ่เคยคือเลยคือเบอร์รถกันนี่เขาพายมา ข้าอยากเชี่ยงโชคเชี่ยงราบโอ้กูได้ยินปู่ตาว่าเราได้เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์บอกเสียเอกได้สิบเจ็ด เออกูลองเบิ่งว่าน่าจักใบจักสิบใบก็น่าว่าจะเสียมันบ่ได้ผิดกฎหมายเลยล่ะเรื่อง
ครับ
คือแล้วเขากระจายเงินหมดยื้อ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ เออเฮาเฮ็ดให้มันถูกต้องของร่ำเด้อลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ปู่ตาพูดไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร บ่เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อน เดือดร้อนเยอะแต่เจ้ามือนะมันจังไดเลย มาเรื่องเนาะ โอ้ยฟังยากเรื่อง เขาก็บ่เดือดร้อนดอกเขาก็จะขอมือเงินไหนกับแบ่งให้เขาใช้น้ำคนเฮาว่ามันเอาแต่ของเขา เออพ่อกับบ่ได้ร่ำเอียงมันบ่ได้ลืม
ครับปู่
เออผู้เขาหางมือดีใจกับแบ่งให้ลูกหลานพ่อคือมันบ่มือเงินสิสิมันสิตายแล้วน่ะ เออแบ่งให้เขาใช้แล้วหูจักเสียสละอืมมันเปิดจังซั่นกับมือก็ได้เนาะลืม
ครับ
เออมันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้แบ่งแต่หวยรัฐบาลไทยก็ยังแบ่งกันนั่นเด้อแม่งบ่ทันยืม
ครับปู่
เออฉลากกินแบ่งรัฐบาลบ้าจังซี่แม่ มันก็ต้องแบ่งกันตัวยืม
ครับ
แบ่งให้คนเฮาใช้น้ำเดรัฐบาลเพื่อก็ได้ใช้น้ำบ่แม่นบ่
ครับปู่
นี่แหละ เออเพื่อนก็ไม่การกุศลอยู่เรื่อยๆแม่คู่ไปขึ้นเงินนะเรื่อง
ครับ
เอออันนี้ลอตเตอรี่การกุศลนั่นแม่คู่ได้บุญอยู่แล้วไม่การกุศลเกิดขึ้นอยู่แล้วเรื่อง
ครับปู่
แม่จะถูกลอตเตอรี่แม่คู่อยากให้คือ อยากให้คือแม่คู่อยากให้บุญการกุศลนั่น
ครับ
เข้าใจงั้น
เข้าใจครับปู่
เออเพราะฉะนั้น ไม่ต้องอิจฉาตาร้อนกันนะลูกนะเออมือยังกะจับแกงแบงบายบอกกันม้วนฉันตัวเบานัวหัวมวนฉันตัวยืมไปงาบูนาครึ่งขึ้นหนังแมงโบ
ครับ
เออคนเท่าคิดใจไปคือนะเอออย่าไปอิจฉาตาร้อนมันห่อนมันหุ้นเจ้าของเด้อคนเท่าน่ะอย่าคิดไปแนวทางมันบ่แม่นแม่นบ่กองก่อย
จ้าปู่
เออนั่นน่ะพ่อเขาว่าแม่น เออคันบ่แม่นจังก็บ่ว่า เออบัดนี้คือเวลารับขันแล้วยืม
ครับปู่
เออชาติสุดท้ายแปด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 อืมลูกได้โชคกับอีพ่อว่าท่านเออขอถวายแหวนอีพ่อกับวงได้พ่อในราคาบ่เพียงดอกสองบาทว่าท่าน
ครับ ครับ
โอ้ยชาติชาติสุดท้ายข้าถวายแหวนพ่อพ่อก็สิให้ขึ้นคือเก่าน่ะลูก
ครับปู่
เออพ่อให้ขึ้นหลายเท่าถวายมาสองบาทพ่อให้ขึ้นสิบเก้าบาทคุณน่ะ
สาธุ
ให้ ให้ค่าชุดท้ายสิบเก้าบาทเนาะ
ครับปู่
ถวายมาสองบาทพ่อให้สิบเก้าเด้อลูกให้สิบเก้าบาทเด้อลูกเด้อเอาให้ค่าสุดท้ายจงมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเรียกเปิดจะถวายพอคืออย่างเรื่อง
ครับปู่
สองบาทจะขึ้นสิบเก้า
ครับ
ขั้นหาบาทจะขึ้นเท่าไรยืมเดี๋ยวเพราะท่านบอกขั้นหาบาทนี่เปย์แล้วยืมอืมอันนี้มันสองบาทคือคือโอ้อีพอยืมว่ามึงปัญญาดอกพอว่าสั่นแต่ของยืมก็จะใช้ของปลอมรู้ว่าสั่นยืมว่าก็เชื่อเอกก็ว่าคือกันอืมโอ้อีพอจะบอกแล้วใช้เป็นบางเมื่อหน้าหรอกของปลอมว่าสั่นอีพอจะมาขายหนาขายยืมไม่เคยใช้ของปลอมดอกพ่อบอกดอกคือคือยืมเออใช่ได้ก็จะบอกเชื่อเอกนะกับมาคู่มาคู่กับย่ำออกไปใช้ยืมมาใช้เจ้าของปลอมแล้วยืม
ครับปู่ ครับปู่ ครับ
อืมเออจังสิใช้คืออย่างเนาะอืมใช้ของแขกว่าโดดพอว่า
ครับ
มันคู่ว่ามันบ่ปลอดภัยว่าซั่นอืมว่าซั่นว่าอยู่ว่าซั่นนางสุพัฒน์กองปัญญาถวายปู่ตาอืมโอ้ยของกระพวงมาได้ชิบเก่าพ่วงบ่ลูกอืม
ครับ
อ้าวให้มือโขกมือดักมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะนางสุพัฒน์นะอ้าวพ่อรับให้แล้วเด้ออืมเออมาว่าถวายให้แล้วให้มือโขกมือไม้เออชิบเก้านะนะชิบเก้าพ่วงนะนะอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมจะเป็นนางรุนอุ่นใจแล้วกงใจสาวินีสาวิตรีนิตยานิพาพรโอ้หลายกูหลายคนเด้ออ่านบ่ไหวลืมรับมูลรัตนาเออวันดีทวิชิจิยาอืมอ่านได้จะหมองมันอ่านละหมองอ่านบ่ได้อือนั่งแต่โมว่าเฮ็ดยักยักเออนั่งเสวยเออนั่งไผ่เราะนั่งอุดรนั่งบัวทองทองบัวหมู่นั่นละอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองจงไหลเข้ามาเออบอกเจ๊เอกร้องได้เหมือนพ่อไหมเงินไหลนองทองจงไหลเข้ามาเรื่องไหลเข้ามาหมู่บ้าน
ครับปู่
มือก็จะไหลอยู่นี่
ครับ วาจาปู่ศักดิ์สิทธิ์ครับ
ถูก หาบาทมันเข้าใจว่าถูกกูจะแบบกูเส้นน้ำปูตาว่าค่ะว่าผู้ใดอยากร้องก็ร้องตัว
ห้าบาท หนักเกือบจะฟูบักซี่พวกแล้วเกือบห้า
นักบ่นักก็เรื่องของผู้ใดของไผของมันเลยว่าคนมือหัวเดี๋ยวก็ถือร่วมกันได้รู้เรื่องนะ แม่บอกอีนักก็ก็
จ้า
บอกของอีนักก็ก็ได้ครึ่งนึงรู้เรื่องของหาบาท
จ้าปู่
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวถือว่าเดี๋ยวบอกเสียเอือก้อนบาท บอกเสียเอือบอกดูเยี่ยม
ครับ
มันเอาต้นบักขามไงมาให้พ่อบอกเข้าเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าพ่อกระทำทางงอกมันลืมว่ามันรอมันรอ แต่ว่ามันถูกพ่อพ่อได้เลย พ่อรอบอกเสียเอือรู้ที่สิบเกิด
อยู่ที่สิบเจ็ดติปู่
เอ อสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ช้ำชาก
มันคือความรออยู่ส่ำเก่าปู่
อู้รอช้ำชากบอกเสียเอือรอช้ำช้ำชากว่าไปหนาได้มากหลัง
รอบ่ขึ้นบ่เกินตัวนี้ปู่
คือพ่อพ่อได้คือพ่อเนี่ยรอเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
อู้อู้เช่าเช่าเคยอีนักก็พ่อกระทำทางงองเก้คือคือ
ครับ
เก้เขาเอิ้นเก้ก็ก้อยบ่โอเควัน เออน้องเกวันวันนี้ปู่ตาให้น้องเกวันเท่าไหร่น้องเกวันไปถวายต้นมะขาม อีน้องเกวันก็จะตอบว่าเออวันนี้น่ะเกน่ะอืมสวยไหมไปทางนี้ไปถามเขาก่อนเริ่ม
ครับปู่
เออเขาก็ย่องอีกแล้วบัน โอ้คุณน้องเกวันน่ะเออร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ให้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ว่าช่างท่านไหนเรื่อง
ครับปู่
เรื่องเขาก็บอกได้เจ็ดสิบบาท
ครับ
โอเค เจ็ดสิบเจ็ดว้ายว้ายว้ายบอกเคเออว่าตัวกันนะบอกเคเออว่าเป็นท่า แต่ว่าอีนั่นก็ก่อนมันก็งามมือเรื่องเรื่อง
ได้เจ็ดสิบได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะงามอยู่บ่ปู่
อุ้ยงามงามพอพอหายเลยอีนั่นก็ก้อยน่ะ
ครับ
เออคะแนนเต็มร้อยพ่อให้เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เก้าสิบเก้าน่ะเห็นบ่ พ่อให้รักก็มู
ครับ
ให้อื้อก็ก้อยน่ะ มันงามรู้เรื่อง
ครับ
พ่อไม่ได้ง่วงดอกอื้อหลาเรื่อง
ครับ
ให้เก้าสิบเก้านะเรื่อง
ครับ
จำไว้แล้วก็ก้อยเด้อ
จ้าปู่
เก้าสิบเก้านะปู่
ผู้ใดทำทางง่วงเชื่อเชื่อแล้วไปเชื่อเขาเชื่อพ่อเชื่อพ่อเชื่อพ่อดีเองบอกเชื่อเองกันบอกเชื่อ กูรอว่ากัน มันยังมันใจชิบเกิดกูเลย
ครับ
กูไม่แล้วกูไม่ขวดมันว่า เออนางศรีสุดาร่วมสร้างมหาเจดีย์พร้อมกับนางกัญญาณัท เออพร้อมกับนางเฉลาผู้ลือผู้เรื่องลือเอออามือโขกมือหลับมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อฟังเอาเด้อลูกเด้อพ่อให้เปิดเปิดเส้นลูก
ครับ
เออเพราะว่าความรอกับความสวยน่ะเปิดเส้นบ่ได้ว่าเรื่องเรียกจังมือเรื่องเรื่องเลย
ครับ
บ่ได้เปิดเส้นเลยความรอกับความงาม เออผิดกฎหมายหรืออืมไม่ผิดเออการที่เราพูดเปอร์เซ็นต์นะเรื่อง
ครับ
ยืมแล้วบอกเรื่องเรื่องเรื่อง
ครับปู่
บอกเรื่องเปอร์เซ็นต์กับพ่อเรื่อง
ครับ
เพราะว่าเรียกเบอร์จะไปหาเรื่องลูกมันจิบหายแล้วเด้อ เรียนแต่ขั้นว่าถือมันเหมือนเด้อลูก เออพ่อพ่อได้ช่อมคุ้มมูโจรให้ลูกร้านประเด็นการพนันเด้อลูกเด้อ เออแค่พักกันมั่วเมาการพนันมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเด้อลูกเด้อ
จ้าปู่
เออให้เขาก็ให้เป็นแนวทางยืม
ครับ
อย่าไปหา ฟันโค้งว่ามันบอกเสียจวนนั่นน่ะ เออฟันท่งน่ะเห็นว่าท่งมันขาดบ่บ่ะ
ครับ
เออจะไปขนาดจื้อคือไงคือม่วงบ่เห็นน่ะลูกจะไปเคลียร์จะไปงมง่ายก็แค่ หามงมง่ายเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
เออจะไปมอมเมากันเพราะนี่ไปหาเรียนเรียนเรียนเบอร์ลูก เออขั้นคือเรียนน่ะเออเรียนชุ่มเขาขายเป็นลอตเตอรี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จังเถื่อนน่ะ
ครับปู่
เข้าใจงั้ง
เข้าใจครับ
เออคะแนนจำนวนได้เก้าสิบเก้ามันปลอดภัยเลย
ปลอดภัยอยู่ครับ
จะไปหาเชียงในการเล่นการพนันมันผิดกฎหมายเออไม่สมควรเด็ดขาดห้ามมอมเมานะยืมนะ
ครับปู่
ขั้นอยากอื้อนี้ไปกินได้แต่ของเรื่อง
ครับ
ม่อมแต่ของผู้เดียวเมาผู้เดียว
ครับ
จะไปม่อมเมาบอกเสียเองเดียวกัน แต่ว่าชวนมาบอกเสียเองแต่ว่าไปม่อมผู้อื่น พ่อเบิ่งอยู่ปัจจุบันชาติ ก็คือพ่อเขาบอกคักเนาะครับ ขนาดแข็งบ่ออกมาได้เลยแม่งวิจารณ์ได้ขนาดนี้คือ
ครับปู่
มันไม่ธรรมดาแล้วเด้อปูตาน่ะ เออนางพันนีเนตรครุฑเออเกิดวันที่สามเป็นยังใหม่โอ้เป็นวันเกิดเรื่อง
ครับ
Happy birthday to you โอ้เสียงมาก Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy See you I see you
ซี ยู ติปู่
คือแบบ see you อยู่
คือเป็น ซียู
ว่า
เนาะบัดนี้เนาะ
เปิดแข่งๆว่าคืออยู่
ซียู
เอาก็ชื่อมันอยู่คือ
เอา C แม่นอยู่ปู่ C มันอยู่
Happy birthday เขาว่าทูยูพอว่าคืออยู่
ซียู
ซียู
อาวันเกิดนางพันหนึ่งในคุดชีรูเด้อเด้อชีรูเด้อเด้อ
ซียู
ซียู
บ่มันบ่มันไอชีรูชีน่ะเด้อชีรูห่วย
ซียู
เอโออาร์ เนาะไม่รู้เรื่องอะไรลูกหลาน
เค โอ ไอ ไปปู่
เขียน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วว่าฉันเว้างั้นก็เอาเรื่องเป็นตัวเรื่องว่าอะไรเรื่องมัน เออให้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหล
Happy birthday see you
มา ของขวัญวันเกิด
เขียนจั่งใดล่ะ
เอาชื่อยูเอาชื่อบาทนะเอาชื่อยู
ครับ
เด้อหาดูดูเนี่ย ตายว่ากูบาทโอ้ปัญหาล้วนล้วนเรื่องหวนเรื่อง
ครับ
เรื่องประตูบ่ออกเรื่อง มันจะปัญหาล้วนล้วน
ครับปู่ มีแต่ปัญหาล้วนๆติปู่
ว่าได้ยากเรื่องเรื่องเด้อพักว่าหาหน่อใหม่ว่ะ
ครับ ครับ
เออจากช่องไอ
จ้าปู
โอ้ว่าไอชื่อรู้ได้อันนี้อันจากน้องไอ เออผ่านมาจากน้องไอว่าสั่นเออมือนั่ง ปียะธิดา นิติญาณการชนะช้าวิตือบรรจงนั่งอ่ำอ่ำมาวันรุ่งราวันอ่ามือโคกมือรามือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องไอเหมือนกัน นางชวัยนางนันทนานางวันนิพานางกิตตี้นางมะลิคือพ่อกับนางเพชรนางอัมพรอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยๆอันนี้คือกันของน้องไอคือกันป้าจะแค่ถามกันเรื่อง
ครับปู่
เออลูกหลานหลายหลายเนาะ
ครับ
นอทอสมันอุดมสุวิมลโนสงการชัยงามไข่มุกทอคือกูหูได้ กูสิถวายช่องไหน กูจะถือเงินคือกู
จ้าปู่
กูต้องถวายของไอ้ เพราะว่าไอ้มันจะได้หลายรานวิว
จ้าปู่
กูรู้แล้วบักเรื่องกูกับว่าอ่าน อีนั่นแตงโมอ่านเป็นบางครั้ง บักเขืออีกเรื่องรวด กูรู้แล้วช่องไหนช่องไหนช่องไหนพูดนะ หัวเนี่ยหัวดีเด้
ครับปู่
วันนี้พ่อกับหัวดีคือกัน ส่งมาหาอีนั่งไอ้อะไรพ่อกับเอาลูกนะลูกนะเอาลูก เอามือโคกมือราบมือโคกมือไม้น่ะเห็นบ่เร็วเร็ว
ครับ
เป็นแค่ฉันเรื่อง
ครับ
หัวคนมันขั้นกันรู้เรื่อง
ครับ
เขาไม่ได้หัวตั้งบ้านเฉยๆนะลูกนะ เอออันนี้ก็นั่งกุหลาบครอบครอบครัว นางสิริมนนางชาติสาอุ่นแข็งอืมนายชงชัยกูจักแค่วัน ช่วงแห่งนาคน้อยคือกัน
ครับ
นาคน้อยลูกไก่กูกูได้ยินชื่อกูตลอดเลยนะมือโชคมือราบมือโชคมือหวานนะลูกนะคุณ เป็นแค่ฉันเรื่อง
ครับปู่
ออกหัวคิดไว้ดีดีด้วยลูกหลานพอนะหัวดีแต่สู้กูจำไม่ได้
ครับ
เอออันนี้นั่งอีหยังนั่งเหลาบอกเก่าเหลาบอกบัวไรกับมือชื่อตาลือไพ่รัดอืมอภินันท์สุกัญญาอืมอ่านดีก็คือเรายืมเพียงดีมึงอืมอันนี้ได้จะบ่ดีรวดรวด
ครับปู่
เออมือไพ่รวดอืม เรียกกับมือ นอท้อใช้ทองโพสีเนาะอ่ามือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกไม่มือหกแต่มือสี่
อืม
ไม่มีหกแต่มีสี่
เอออันนี้นั่งสมพีสายโคนที่ชานั่นร่วมคือขัดอืมร่วมทางชัดกับว่าชื่อว่ากันอืม เอออาร่วมสร้างขัดเจดีย์เนาะลูกเนาะ อ้าวให้ครอบครัวนางสมพิษเออนายสายคนทุกคนมือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพไรหึงแล้วก็รวยทุกทุกคนนะลูกเจริญเจริญ อืม อันนี้กระดาษง่ายไงอืม เออกระดาษง่ายไงแต่รายชื่อคนน้อยน้อยอืมบ้านน้อยหอยสังดังแมวอืมเฟื่องฟ้าดาชื่อนางสาวบัวบานนางทองทิพย์นางปราณีอืม เออพ่อน้องงัวโอ้เรื่อง
ครับ
คือบอกน้องเมื่อว่าถวายเลยว่า ถวายแต่น้องงัว นายบรรลือนายบรรเลงกับมือเรื่องว้าแสดงว่าพี่ก็มองได้นี่
ครับ ครับ
บรรลือกับบรรเลงบ้านรุ่งเรืองอะไรรุ่นแวงใหญ่ว่าสั่น อาหารมือโขกมือรักมือโขกมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา น้องงัว รู้ไหมว่าจะแคบไหมจะลองดูนะยืมเนาะอืมถ้าแคบก็ถึงรางวัลเด้อใจเย็นเด้อหาโชคมันร่ำรวยเด้อลูกเด้อเอออันนี้เออเคลียร์บอกเอ๊ะเคลียร์แล้วรวยนางวันนี้นางรงกฎอืมนางสาวชานิ่งพร้อมกับวิชิตบัวไขว่ารุนรักขวัญตาอืมเออวันนี้เป็นวันเกิดขอพ่อเดี๋ยวอาจารย์พร้อมกับอีนกตาตาตัวนี้อืมอ้าวให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเจริญเจริญนะลูกนะลูกหนึ่งมือแห้ง
ครับปู
สาธุ
เขียนบอกเอ๊ะพร้อมกับปัทมาวาเรตี้ขอใช้ชมทางบุญอ่าให้เจริญเจริญทำมาค่ะขึ้นได้เขียนบอกเอ๊ะเด้อ
ครับสาธุ
เขียนบอกเอ๊ะ
ครับผม
เมื่อคนเหมาใครไปวัดชื่อชิบคือ
ยังเลยครับ
อ้าววันนี้ใครเหมาไข่ใครใครไหมเข่าโอ้เหมาไข่เรื่องใครไหมเข่าใครเหมาไข่ใครไหมเหมาไข่โอ้ยเว้ายังไงมันก็ลิ้นพันยิ้มวาลองเบิ่งดูยิ้มยิ้มเร็วมาเร็ว
ในกระปัว
ใครเหมาไข่
ว่าเร็ว
ไข่เมาไข่
เออไปอีก
ไข่เมาไข่
ว่าเร็ว
ไปอีกไปเร็ว
ไข่เมาไข่ไข่เข้าไข่เข้า
โอ้
ไม่ใช่มาแล้วมันก็บอกอย่าง
ว่าถึงจะคำเลย
ใครไหมเข่าว่ากันโอ้ใครไหมไข่เออ
ใครเมาใคร
ใครไหมไข่บอกใช่เร็ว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 มันจะตีอ่างเร็วเร็ว
ใครว่าใครใครว่าใคร
ว่าไปว่ามามันกระดูกขึ้นเก่าเออใครจะเหมาไข่งวดนี้คนนั้นจะได้โชค
เลยเมาไข่
เหมาไข่เขียนบอกเอ๋
จะได้สู้
เหมารถเลยเหมาค่ารถหนึ่ง
โอสาธุ
เหมารถแต่เก่าเนี่ยเอารถยืมได้ยืมเปลี่ยนสไตล์มาแล้วของยืมมันเก่า
ครับปู ครับ
เปลี่ยนสไตล์มาเหมาไข่
เมาไข่
เหมาไข่แกแค่รถเขียนบอกเอ๋มาเขาใจงามเหมาไข่น่ะผู้ใดถือเหมาผู้นั้นจะรวยเข้าใจโอเคตามโชค
ครับ
ระวัง
เออกันเงาบอกกันเงา
เจ้าค่ะปู่
เออให้มือโขกมือดาบมือโขกมือหมันบอกต้องถือแล้วเรื่องน่ะ
สาธุ เจ้าค่ะปู่
คือเจ้าลอตเตอรี่ลูกแล้ว
อืม
เจ้าค่ะ
เรื่องหามคือว่าเป็นการพนัน
เจ้าค่ะปู่
เออใหญ่คนม่อมเมาแรงแล้วลูกเด้อ
เจ้าค่ะสาธุ
เออใหญ่ผู้ชายหลอกแล้วลูกก่อนมาถึงหลอกเขาหลอกมาก่อนนะลูกนะแต่งตัวเหมือนผีเลยลูกไปหลอกมันอย่าแต่งตัวสวยเด็ดขาดถ้าเราสวยเราจะเป็นคนสวยประหารนะลูกนะเราจะถูกประหารก่อนแต่ถ้าเราแต่งตัวเหมือนผีนะไปหลอกมันโอเคผ่านได้เลย
เจ้าค่ะปู่
นะอีนางก้านยาว
เจ้าค่ะ
จำคาถาปู่ตาไว้นะอย่าไปแต่งสวยถ้าแต่งสวยเช็คเขาถ้าแต่งคือผีเนี่ยเรียบร้อยต้องไปหลอกเขาไปหลอกผู้ชายเนาะหลอกผู้ชายเข้าใจเนาะกันเนาะ
สาธุ เจ้าค่ะปู่
เออเรื่องมันจะแต่งเนื้อไปหลอกมันลูก
สาธุ
หามไปแก้ตัวสวยเหมือนเด้อคือนั่งหัวหนอนเขาเลยนะเหมือนของหม้อแค่
ปู
มันก็อยากมาหาพอหลายผู้ใด
ของลูกจ้ะ
เออของอีนางนั่งน้อยขอกราบคารวะขอสาธุข้างบุญเอาให้ไปเรื่อยๆเด้ออีนางนั่งน้อยเด้อเดี๋ยวก็จะได้ท่องคำทอแขน อย่างนี้เขาให้เครื่องเสนอว่ากันเรื่อง
ครับ
กันตัวพ่อผู้บ่าวอีนั่งหนักน้อย ว่าคือเข้าให้เว่ากันแล้วล่ะ ก็คือได้กับมาหมันไว้จักบาทพ่อกับพ่อว่าดอก ได้พ่อได้กับหมันไว้ก็ตัวสาวชาติหน้า
ครับ
เคยถึงจะไปสิให้เนาะอืม ยังยิ่งแววแววว้าว เขาโชว์กันยืม
ครับ
ประเด็นเช้าว่าค่ะพระถึงมันไรกูอยากกูเงินใช่ว่าท่านยืม โชว์คืออะไรกับจักบาท